ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ภารกิจผู้บริหาร สถานศึกษาจัดประชุมบุคลากรประจำเดือน เพื่อชี้แจงข้อราชการ วางแผนการจัดการเรียนรู้ และติดตามการดำเนินงาน วันที่ หก เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ วันที่ เจ็ด พิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา วันที่ สิบเอ็ด เข้าร่วมอบรมโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมสร้างเครือข่าย การแนะแนวอาชีพประที่ สิบสอง เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การดำเนินการมาตรการองค์กรด้านการปกครองและลดอุบัติเหตุทางถนน ร่วมเป็นคณะนิเทศตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงาน และให้ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงาน ณ สกร ระดับตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธง วันที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสอง ให้การต้อนรับนายเสกสรร รัตน์จินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดสมุทรปราการ และคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษากิจกรรมการเรียนการสอนและเทคนิควิธีการสอนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบสี่ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบซูม ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีผู้รับบริการจำนวน สามพันสองร้อยสามสิบเก้า คนดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนอำเภอผู้รับบริการ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมแบบทดสอบพร้อมมอบเกียรติบัตรจำนวน ห้า เรื่อง ถวายพระพรออนไลน์ วันภาษาไทย วันต่อต้านยาเสพติด วันสุนทรภู่ ขับขี่ปลอดภัยถนนสีขาว สร้างสื่อรูปแบบอีบุ๊กจำนวน สอง เล่ม สื่ออินโฟกราฟิก นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น เรื่องต้องรู้ ควรรู้ น่ารู้ จำนวน สามสิบ เรื่อง และไลฟ์สดวันสำคัญในเดือนมิถุนายนจำนวน สอง ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ผู้รับบริการ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ แปดสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ผู้รับบริการ สองร้อยสี่สิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ผู้รับบริการ ห้าสิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสกรระดับตำบล ผู้รับบริการ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในทุกรูปแบบ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง ห้า แห่ง และโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสยานนท์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ หนึ่ง โครงการปรับพื้นฐานเสริมสร้างความเข้าใจการเรียนของสกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ วันที่ แปด โครงการอบรมประวัติศาสตร์การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วันที่ ยี่สิบสอง โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำบัญชีครัวเรือน วันที่ ยี่สิบเก้า โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนในกลุ่มประเทศอาเซียน การประเมินเทียบระดับการศึกษา วันที่ แปด กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมช่างก่อสร้างพื้นฐาน และกิจกรรมการสานตะกร้าหวายเทียม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ กิจกรรมการทำถั่วกรอบแก้ว กิจกรรมการทำปอเปี๊ยะสด กิจกรรมการทำวุ้นมะพร้าวอ่อน กิจกรรมการทำยาดมสมุนไพร กิจกรรมการทำขนมช่อม่วง กิจกรรมการทำขนมจีบทรงเครื่อง กิจกรรมการทำขนมเค้กนึ่ง กิจกรรมการทำวุ้นแฟนซี กิจกรรมการทำยาหมองสมุนไพร และกิจกรรมการทำพุดดิ้งลูกจาก กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ ยี่สิบแปด โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ป้องกันภัยยาเสพติด ภารกิจพิเศษและภารกิจอื่นๆ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน วันที่ ห้า เข้าร่วมเป็นเกียรติในการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น เข้าร่วมประชาคมเสนอแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กองทุนพัฒนาไฟฟ้า จังหวัดสมุทรปราการ สาม วันที่ หก เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี วันที่ เก้า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล สกรระดับตำบลทั้งห้าแห่ง ประชุมคณะกรรมการสสปชต เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภารกิจอื่นๆ วันที่ สี่ถึงหก เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบการจัดการห้องสมุดประชาชน วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง และการควบคุมภายในของหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัด วันที่ ยี่สิบหก กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ